สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้อยู่กับผมโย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  F Pongpitak นะครับผมในรายการนักสืบแบบ intro มา กลับมานะครับผมสำหรับนักสืบในสัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของโลกคู่ขนานเนี่ยต้องบอกเลยว่ากระแสตอบรับดีมากๆเฮ้ยหรือว่าผมมาสายนี้มันถูกแล้ววะกลับไปทำหลอนสุดสัปดาห์ทั้งทีเนี่ยมันก็ต้องมาแบบนี้แล้วมั้งเนี่ยคุณผู้ชมนะครับผมไม่เป็นไรนะครับก็อย่างที่ว่าไปเมื่อเราพูดถึงโลกคู่ขนานไปแล้วก็มีคนขอมาเยอะแยะมากมายซึ่งอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจและผมเนี่ยหยิบมาทำในสัปดาห์นี้นะต้องบอกเลยว่าไม่ใกล้ไม่ไกลจากโลกคู่ขนานเลยและบอกแล้วเป็นอีกหนึ่งทฤษฎีที่ใช้คำว่าหลายคนให้ความสนใจด้วยซึ่งเรื่องนั้นนั่นก็คือโลกใต้พิภพนั่นเองครับต้องขอบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมที่ใช้คำว่าน่าสนใจและเป็นอีกหนึ่งทฤษฎีที่มีหนังในเรื่องเอาไปทำด้วยครับผมโอ้เอาเป็นว่าจะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปดีกว่าแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าดูคลิปกันนะครับผมต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้พระกิจใหม่ของเราด้วยครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ ปุ๊บ
Oh, hell no!
โอเคคุณผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าเรื่องแล้วก็เจาะลึกกันไปเนี่ยต้องขอบอกกันเลยนะครับว่าเรื่องของเมืองใต้พิภพเนี่ยผมจะแยกเป็น2ประเด็นละกันโดยประเด็นแรกนะครับผมนั่นก็คือเมืองที่อยู่ใต้ดินกับอีกประเด็นหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของโลกที่อยู่ใต้พิภพละกันครับคือต้องขอบอกอย่างนี้ครับว่าคือเมืองใต้พิภพเนี่ยถ้าเรา search ใน Google นะครับผมมันจะเจอเรื่องของทฤษฎีเมืองที่อยู่ใจกลางโลกหรือว่าแบบโลกอีกโลกนึงที่อยู่ใจกลางแกนโลกอะไรอย่างเงี้ยกับอีกอันนึงก็คือจะเป็นเมืองที่สร้างอยู่ในใต้ดินเว้ยคืออย่างที่ว่าไปครับ2อย่างนี้ไม่ใช่อย่างเดียวกันนะต้องแยกกันนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะพูดทีละเรื่องเลยแล้วกันเอาอย่างแรกเลยนะครับผมเรื่องแรกนะครับเมืองใต้พิภพครับตรงนี้ต้องขอบอกเลยว่าก็ตามชื่อเลยครับพิภพก็คือดินเมืองก็คือเมืองเพราะฉะนั้นเมืองใต้พิภพก็คือเมืองที่อยู่ในดินนั่นแหละครับซึ่งต้องขอบอกเลยว่าอ้าวพี่แล้วมันว้าวยังไงล่ะคุณผู้ชมลองนึกสภาพตามนะครับน้อยนะครับไม่ใช่มีเยอะนะที่บนโลกเราจะมีเมืองอยู่ใต้พื้นพิภพต้องบอกเลยว่าอารยธรรมโบราณที่เราพอจะมีหลักฐานและมีโครงสร้างที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยมีอยู่ไม่ถึง10ที่หรือว่าไม่ถึง5ที่แล้วด้วยซ้ำคือน้อยมากๆซึ่งต้องขอบอกเลยว่ามันน่าทึ่งพอสมควรเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเมืองใต้พิภพเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเมืองที่ต้องคำนึงถึงหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของถ้าเราทำเมืองใต้ดินแล้วถ้าดินมันทรุดตัวลงจะเกิดอะไรขึ้นหรือแม้แต่อากาศภายในใต้ดินเนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่าและถ้าเกิดทำเมืองใต้ดินขึ้นมาเราจะมีระบบอุปโภคบริโภคหรือแม้แต่ระบบน้ำภายใต้ดินที่เราเนี่ยจะสามารถดูแลตัวเองได้ยังไงมันมีองค์ประกอบหลายอย่างมากเว้ยและถ้าเกิดฟังอย่างนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็คงจะตอบมาคำเดียวเลยว่าเอ้ยพี่คนสมัยก่อนเนี่ยเขาฉลาดจะตายเขามีความคิดนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายแต่คุณผู้ชมลองนึกสภาพความเป็นจริงด้วยเทคโนโลยีหรืออะไรก็แล้วแต่ลองนึกสภาพดูนะปัจจุบัน การทำเมืองใต้พิภพยังว่ายากเลยครับแต่ทำไมคนในอดีตสามารถทำเมืองใต้พิภพได้เป็นแผนผังมีห้องเป็น10ห้องมีห้องเป็น100ห้องและมีการแบบทำช่องระบายอากาศหรือทำทางเดินให้มันเชื่อมกันเป็นเมืองแบบคือเมืองใต้พิภพเลยอ่ะคุณผู้ชมซึ่งถ้าเกิดให้ผมยกตัวอย่างแล้วก็ให้แบบอินเสิร์ตภาพไปดูตอนนี้เนี่ยผมจะนึกถึงเมืองเมืองหนึ่งในประเทศตุรกีนั่นก็คือเมืองเดรินกูยูนั่นเองครับซึ่งเมืองเดรินกูยูเนี่ยผมก็เคยทำเป็นหลอนสืบดาไปแล้วนะคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันเป็นเมืองใต้พิภพหนึ่งเมืองครับที่มีการทำห้องไว้เยอะมากๆและมีการทำระบบน้ำรวมไปถึงเรื่องของการระบายอากาศช่องทางการหายใจหรือแม้แต่ทางบันไดที่เชื่อมไปยังแต่ละที่เนี่ยไว้ได้อย่างน่าทึ่งมากๆซึ่งผมถามจริงๆคุณผู้ชมคนสมัยก่อนที่ไม่ได้มีเทคโนโลยีในการจำลองภาพจำลองเหตุการณ์หรือจำลองพื้นที่ให้เห็นภายใต้ดินเนี่ยเขาทำได้ขนาดนี้เลยเหรอฮะคุณผู้ชมลองนึกสภาพนะสมมุติคุณผู้ชมขุดเจาะลงไปทำห้องที่มันเป็นการซ้อนทับกันเป็นแบบ 4-5 ชั้นหรือเอาแค่ง่ายๆ2ชั้นถ้ามันพลาดแม้แต่องค์ประกอบเดียวหรือแค่1เซนติเมตรคุณผู้ชมครับมันพังระเนระนาดลงมาหมดเลยดินที่มันจะรับน้ำหนักมันอาจจะรับน้ำหนักไม่ไหวพื้นที่ที่มันกว้างขวางพอมันอาจจะถล่มมาจนเละเทะไปหมดเลยก็ได้แต่คนสมัยก่อนเขาทำได้อย่างน่าทึ่งเลยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยค่อนข้างน่าแปลกใจมากๆและที่น่าแปลกใจกว่านั้นคือในเมืองเดรินกูยูตรงนี้นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาบอกว่ามีภาพแกะสลักโบราณแบบแปะไว้ที่ผนังด้วยซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันมีภาพเรื่องของแบบสิ่งมีชีวิตที่แบบรูปร่างแปลกๆไม่เหมือนมนุษย์อยู่ด้วยครับซึ่งตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจและน่าแปลกประหลาดมากๆต้องขอบอกเลยว่ามีการเชื่อมโยงทฤษฎีไปถึงมนุษย์เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำเองแต่มีการช่วยเหลือจากสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาอยู่ก็เป็นได้เว้ยคือคุณผู้ชมถามว่าทำไมทฤษฎีเรื่องของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาเข้ามาช่วยถึงมีบทบาทตรงนี้ล่ะต้องพูดตรงๆอย่างที่บอกครับเทคโนโลยีอะไรก็ไม่มีขนาดปัจจุบันเราเทคโนโลยีใหญ่โตขนาดนี้ยังไม่สามารถขุดเจาะลึกได้เท่ากับเดรินกูยูเลยมันยากมากเว้ยคุณผู้ชมแล้วถามว่าทำไมเขาถึงต้องทำเมืองใต้พิภพไว้ล่ะถ้าเอาตามแบบภาพหลักฐานต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาเอาไว้หลบช่วงฤดูหนาวที่แบบมันหนาวเนี่ยปะคือฤดูหนาวสมัยก่อนมันแบบมันฆ่าล้างหรือว่ามันทำให้สิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์ไปเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทั้งไดโนเสาร์ที่แบบอุณหภูมิเปลี่ยนฉับพลันจากการที่เกิดภูเขาไฟระเบิดหรืออุกกาบาตชนโลกอะไรก็แล้วแต่ตามที่ทฤษฎีเขาบอกเนี่ยพออุณหภูมิมันเปลี่ยนเนี่ยสิ่งเดียวที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นได้และพื้นที่ทำให้เขาอยู่ได้เนี่ยมันก็คงจะต้องเป็นใต้ดินแล้วคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยบอกว่าตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำขึ้นมาเองเว้ยแต่เราได้การช่วยเหลือจากสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญามากๆและทำให้เราเนี่ยอยู่มีชีวิตรอดจนมาถึงปัจจุบันได้นั่นเองค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะคุณผู้ชมคือต้องขอบอกเลยว่าเมืองเดรินกูยูเนี่ยมันมีแบบภาพแกะสลักฝาผนังอยู่จริงๆด้วย แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ที่ที่พูดถึงเกี่ยวกับภัยพิบัติ และเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในถ้ำที่บ่งบอกถึงการมาหรือว่าการช่วยเหลือของสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาด้วย มันเป็นหลักฐานที่บอกไม่ได้ยืนยันไม่ได้ว่าแบบเฮ้ยมันคืออะไร แต่คุณผู้ชมลองนึกสภาพ สมัยก่อนเราจะเก็บหลักฐานว่าแบบสิ่งเหล่านั้นคืออะไรแบบด้วยอะไรได้บ้างอ่ะเขาก็ได้แต่แบบเขียนวาดภาพฝาผนังเพื่อบ่งบอกถึงเรื่องราวในตอนนั้น เท่าที่เขาสามารถเห็นได้และสามารถสื่อสารได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเห็นจากในสารคดีนั้นนั่นก็คือเป็นเหมือนจานกลมๆและมีสิ่งมีชีวิตที่แบบโค้งๆมนๆอ่ะลอยลงมาเว้ยแล้วก็แบบว่ามาแบบบอกว่าเฮ้ยให้เราเข้าไปในถ้ำนะแล้วขุดดินลงไปเพื่อรับภัยพิบัติต่างๆนู่นนี่นั่นมากมาย ซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยทำให้เขารอดชีวิต และทำให้เผ่าพันธุ์เขาเนี่ยดำเนินชีวิตต่อมาจนแบบเป็นญาติโกโหติกาเราในอดีตเมื่อหลายๆพันๆล้านล้านปีนู่นเลยเว้ยอันนี้น่าสนใจมากคุณผู้ชม ผมพูดไปผมยังขนลุกอะนี่แค่เมืองใต้พิภพนะ ยังไม่พูดถึงอาณาจักรใต้พิภพนะคุณผู้ชม ผมไม่สามารถบอกได้จริงๆว่ามันคืออะไร เอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไง ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมมาหน่อยแล้วกันนะครับผม โอเค อันนี้คืออย่างแรกนะครับผมที่ผมพูดถึงไปหรือว่าเมืองใต้พิภพนั่นเอง ส่วนอีกอันหนึ่งอันนี้ต้องขอบอกเลยว่าไม่ใช่เมืองใต้พิภพครับ แต่ต้องบอกเลยว่าเป็นอาณาจักรใต้พิภพครับ ต้องบอกเลยว่ามีหนึ่งทฤษฎีครับที่น่าสนใจมากเราเนี่ยต้องย้อนความกลับไปเมื่อประมาณ 300 ปีก่อนคริสตกาลเลยครับเขาบอกว่า 300 ปีก่อนคริสตกาลนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเราอยู่บนโลกนะครับมนุษย์เราเนี่ยเราใช้ทฤษฎีโลกของเราก็คือโลกของเราแบน ถามว่าโลกเราแบนเนี่ยเป็นยังไง ยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมเห็นง่ายๆนะครับ สมมุติโลกของเราเนี่ยเป็นเหมือนเนี่ยแบบแบนอย่างเงี้ยและเราเนี่ยอยู่ตรงกลางโลกตรงกลางนะ แต่ถ้าเกิดสมมติเราเดินทางไปสุดขอบโลกแล้วเราไปต่อสุดขอบเนี่ยเราจะตกโลกแล้วไปสู่อวกาศเว้ย อันเนี้ยคือทฤษฎีโลกแบนเมื่อ 300 ปีก่อนคริสตกาลหรือถ้าพูดตรงๆก็คือเมื่อประมาณ 2,000 กว่าปีนู่นเลย ต้องบอกเลยว่าทฤษฎีนี้เนี่ยใช้มายาวนานมากๆ ก่อนที่เพิ่งจะเปลี่ยนทฤษฎีเป็นโลกกลมได้ไม่นานนี้เองครับ แล้วต้องบอกเลยว่าเมื่อเกิดทฤษฎีโลกกลมเสร็จปุ๊บเนี่ยความทรงจำหรือว่าความเชื่อเกี่ยวกับโลกแบนเนี่ยมันก็ยังไม่หมดไป คนเหล่านี้มันก็ยังเชื่อกันอยู่เลยแล้วคนก็ยังเชื่อกันอยู่ว่าเมื่อเราเดินทางไปสุดขอบโลกแล้วเดินทางด้วยเรือหรืออะไรก็แต่เราจะตกโลกเว้ยแล้วเราก็จะไปอยู่ที่อวกาศ แต่ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยมีการยืนยันมาตั้งแต่สมัยที่แบบคริสโตเฟอร์โคลัมบัสแล้วเนาะเขาเดินทางข้ามทวีปมาจากพื้นดินทางฝั่งสเปนมาถูกทางฝั่งเอเชียมาถูกทางฝั่งออสเตรเลีย หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือยืนยันได้แน่นอนครับว่าเราจะไม่ตกโลกนะเพราะโลกเรามันเป็นวงกลมเว้ย อันนี้ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับแต่ถามว่าเมื่อคนที่เขายังเชื่อทฤษฎีโลกแบนเนี่ยเขากำลังคิดอะไรอยู่เขามีความคิดอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือเรื่องของโลกใต้พิภพนั่นเองโดยตามข้อมูลนะครับผมเขาบอกว่าทฤษฎีนี้นะครับผมเป็นทฤษฎีวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อประมาณปี 1692 โดยนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังคนหนึ่งนะครับผมที่มีชื่อว่าเอ็ดมันฮันเล่ครับเขาบอกว่าเอ็ดมันฮันเล่นะครับได้ก่อตั้งทฤษฎีนี้ขึ้นมาโดยตั้งชื่อว่าทฤษฎีโลกกลวงครับคือโลกของเราเนี่ยมันกลมก็จริงแต่ข้างในอ่ะมันไม่ได้แบบว่ามีสสารแบบที่เรารู้กันคือมีชั้นดินชั้นหินชั้นแมกมาลาวาใจกลางแกนโลกหรืออะไรก็แต่แต่เอ็ดมันฮันเล่เนี่ยเขาเชื่อว่าไอ้ที่เราแบบอยู่ข้างในที่เราพูดถึงกันเนี่ยเหล็กหินชั้นแมกมาชั้นหินหรืออะไรเงี้ยมันมีความกลวงอยู่ข้างในและในความกลวงตรงนั้นเนี่ยมันมีโลกอีกโลกหนึ่งอยู่เว้ย ซึ่งถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะพอเดาได้แล้วล่ะว่าทฤษฎีนี้มาจากหนังเรื่องอะไรอควาแมนครับ ถ้าไม่เห็นภาพนะเดี๋ยวผมให้ทีมงานเนี่ยขึ้นภาพให้ดูแล้วกันคือมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งในอควาแมนนะครับที่ทางตัวพระเอกกับนางเอกเนี่ยเขาได้ดำลงไปสู่ใต้ท้องทะเลแล้วก็เหมือนกับว่าโดนพายุคลื่นใต้ท้องทะเลเนี่ยพัดไปแล้วก็หลุดไปอีกโลกหนึ่งพอฟื้นขึ้นมาจากทะเลเนี่ยกลายเป็นว่าโลกนั้นเนี่ยมันเป็นใจกลางโลกที่แบบมีภูเขาไฟอยู่ที่แบบมีของเผิงนุ่นลอยอยู่มีท้องฟ้าและที่สำคัญกว่านั้นคือใจกลางโลกตรงนั้นเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์ไปหลายชนิดแล้วด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้งไดโนเสาร์ไม่ว่าจะเป็นทั้งแมมมอธหรือแม้แต่ปลาโบราณก็มีอยู่หมดเลยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ตรงตามทฤษฎีของเอ็ดมันฮันเล่เลยด้วยซึ่งเอ็ดมันฮันเล่เนี่ยเขาจะมีทฤษฎีที่แตกต่างกับโลกกลมหนึ่งอย่างนอกจากโลกกลวงก็คือเขาบอกว่าใจกลางแกนโลกเนี่ยมันไม่ใช่แกนโลกนะแต่มันคือดวงอาทิตย์อีกดวงหนึ่งเว้ย คือดวงอาทิตย์ภายนอกเนี่ย sun เนี่ยหนึ่งดวงแล้วแน่ๆแต่อีกหนึ่งดวงคือใจแกนโลกเนี่ยมันคือดวงอาทิตย์หนึ่งดวงที่ให้พลังงานแก่โลกซึ่งถ้าเกิดดวงอาทิตย์นี้เนี่ยถูกเจาะหรือระเบิดเมื่อไหร่โลกเราก็จะระเบิดนั่นเอง อันนี้คือทฤษฎีของเอ็ดมันฮันเล่นะซึ่งเขาบอกว่าใจกลางแกนโลกนี้เนี่ยมันมีดวงอาทิตย์อีกตัวหนึ่งหรือว่าใจแกนโลกอยู่ซึ่งจะให้ความร้อนอุณหภูมิต่างๆหรืออะไรก็แต่แบบที่สามารถทำให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเหมาะแก่การเป็นอยู่เว้ยและกลายเป็นว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีแผนที่อีกแผนที่หนึ่งเลยและเขาเนี่ยก็ให้ชื่อพื้นที่ตรงนั้นด้วยโดยชื่อพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าพื้นที่อากาศท่าครับคือถ้าเกิดเปิดแมปให้ดูเนี่ยคือแม่งว้าวมากเลยเว้ยคุณผู้ชมแต่ต้องบอกก่อนนะครับผมมันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นนะคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะภาพเมืองใต้โลกหรือว่าทฤษฎีของโลกกลวงนั่นเองครับนี่ครับคุณผู้ชมจะเห็นว่านี่คือใจกลางโลกนะที่เขาบอกว่าแบบมีดวงอาทิตย์อีกโลกนึงอยู่แล้วข้างในเนี่ยก็จะมีทั้งแบบชั้นบรรยากาศมีทะเลมีสิ่งมีชีวิตโบราณแม่งแบบน่าสนใจมากเว้ยคุณผู้ชมคือมันน่าสนใจเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเพราะทฤษฎีโลกกลวงตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ทางความเชื่อวิทยาศาสตร์แต่มันมีทางความเชื่อของพุทธศาสนาด้วยครับ โอ้โหขนลุกเลยนี่คือภาพของศาสนาพุทธที่เขาบอกว่าโลกของเรานะครับมีใจกลางโลกอีกส่วนหนึ่งอยู่ขอบขอบเนี่ยคือโลกที่เราอยู่เว้ยแต่ตรงเนี้ยคือใจกลางโลกที่อยู่เว้ยแสดงว่ามันจะต้องมีอีกหนึ่งพื้นที่ที่อยู่ใจกลางแกนโลกอย่างแน่นอนตามความเชื่อเลยครับซึ่งตรงนี้มันตรงกันอย่างน่าเหลือเชื่อเลยผมยังหูผมอ่านหรือว่าผมหาข้อมูลตอนแรกผมยังขนลุกเลยครับซึ่งเขาก็ได้มีการตีภาพออกมาเป็นประมาณนี้ครับก็จะมีแบบพื้นดินข้างใต้แล้วก็มีพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางแล้วก็มีทะเลมีเกาะมีอะไรอย่างนี้ซึ่งค่อนข้างน่าสนใจมากคุณผู้ชมและเขายังบอกอีกว่าในเมืองใต้ภพตรงนี้อะไรที่เคยสูญพันธุ์ไปแล้วในเมืองบนบกหรือว่าเมืองนอกพิภพเนี่ยในใต้พิภพมีหมดเลยแล้วก็มีสิ่งมีชีวิตที่เรายังไม่ค้นหาค้นพบเจอหรือเขาว่ากันว่าหนักที่สุดเลยนะมีมนุษย์ต่างดาวอาศัยอยู่ในเมืองใต้พิภพด้วยครับน่าสนใจมากคุณผู้ชมโหยผมแม่งอยากแบบอยากรู้ว่าข้างในโลกมันมีอะไรจริงๆแต่อย่างว่านะมันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีไงคุณผู้ชมเมื่อมันมีทฤษฎีขึ้นมามันก็มีวิทยาศาสตร์เข้ามาเพื่อที่จะแบบเขาเรียกว่าพิสูจน์ทฤษฎีนั้นซึ่งแน่นอนว่าเมื่อมีการใช้รังสีเพื่อตรวจสอบชั้นใต้ดินของโลกพอเจาะลึกเข้าไปอ่ะมันไม่มีความกลวงของโลกเลยเว้ยมันมีแค่ดินมีหินมีชั้นแมกมาชั้นลาวาชั้นหินอ่อนหรืออะไรก็แล้วแต่จนไปถึงใจกลางโลกเมื่อเราใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์มันไม่มีแต่ผมจะบอกว่าทฤษฎีนี้เนี่ยมันก็ยังแบบไม่ถูกปัดตกไป 100% นะเว้ยก็ต้องรอการพิสูจน์กันต่อไปนะครับถามว่าส่วนตัวผมเชื่อเรื่องทฤษฎีโลกกลวงแล้วก็มีเมืองอีกเมืองนึงหรือว่ามีโลกอีกโลกนึงอยู่ในใจกลางโลกไหมผมให้เป็นเปอร์เซ็นต์ละกันผมให้ 30% มีความเป็นไปได้และอีก 70% เนี่ยคือผมเชื่อวิทยาศาสตร์โอเคว่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกับผมหน่อยละกันนะครับผมและวันนี้นะครับผมถ้าคำพูดคำจาไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผมเอฟ Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ที่ด้วยและถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราและเจอกันสัปดาห์หน้าจะเป็นคลิปนักสืบเอฟอะไรก็รอติดตามแล้วกันนะจ๊ะวันนี้ไปละบ๊ายบาย ปู